ครับวันนี้อ่าครับวันนี้สวัสดีนะครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่ อ่าตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
บ้านนอกกุยบุรี
มันนอกกุยบุรีนะครับ ครับ อ่าวันนี้ก็มาชมอ่าวัวลานของ อ่าของคุณโน้ตนะครับนี่คือคุณโน้ตนะครับคุณโน้ตครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้
ครับ อ่าคุณโน้ตก็ ญาตินี้ก็ เล่นวัวลานก็เจ้าใหญ่อะเนาะ
อ่าครับ
เจ้าเจ้าใหญ่นะครับถามนิดนึงว่าเล่นวัวลานมานานเนี่ยงครับคุณโน้ต
โอ้ผมเล่นมันตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วครับ
พ่อแม่เล่นมา
ก็คุณ
พ่อพ่อก็เล่นใช่ไหม
อ่าครับ
อื
ก็ผมก็เติบเติมมาจากโบราณแล้วครับ
ม ก็เล่นมาตลอดเลย
ครับ
อืม เดี๋ยวอยากตอนนี้อยากจะขอชมวัวลานของของโน้ตที่เอาตัวที่เป็นตำนานก่อนแล้วกัน
ประมาณ
เนาะโพน้อยใช่ไหม
ครับ
ครับ นี่ก็เป็นญาติๆกันหมดนี่เนาะ ญาติๆกันหมดนี่นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ฮะเอก
ชื่อเอ็กครับ
อ่าชื่อเอ็กซ์ อ่าครับ อ่าเดี๋ยวไปชม อ่าวัวลานที่เคยโด่งดังมานะครับอ่าตัวตัวนี้นะครับเจ้าปานน
ครับ
โพน้อย นะครับ กี่ กี่ปีแล้วที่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 ช่วงที่ดังปีไหน
ไม่รู้ผมซื้อมาตั้งแต่ผมอายุสิบเก้าอ่ะ
มันมันมันดังประมาณช่วงช่วงช่วงปีไหนจำได้ไหม
ผูกก็
ผูกล่าสุดก่อนที่จะ จะจะไม่ผูกแล้วก่อนที่จะปลดระวางอะ
บนระวังกันในค่ายที่ที่ได้ถ้วยพระราชทานนะครับ
อ๋อ อ๋อมีใช่ไหม
ครับ
อ๋อ คือประวัติของเขานี่เป็นยังไง
ก็เริ่มตั้งแต่คือเดิมตั้งแต่มันเป็นวัวเพชรบุรีครับผมผมซื้อเข้ามาครับ
อ่า ตัวตัวนี้ซื้อมาจากเพชรบุรีใช่ป่ะ
ครับเป็นเป็นลูกเกิดพี่ตีพี่ตีนาแคครับ
อืม อ๋อตีนาแค
ครับ
อ๋อ
แล้วก็เขาเอาขายมันอยู่นี่ผมชะอำแล้วผมซื้อมาประมาณแปดหมื่นครับ
อืม อ๋อประมาณกี่ปีแล้วแปดหมื่นเนี่ย
ตั้งแต่ผมอายุประมาณสิบเก้าครับ
อืมก็ประมาณสักเกือบสิบปีนะตอนนี้เนาะ สิบปีเนาะ
ตอนนี้ผมสามสิบฟ้าแล้วอะ
เออประมาณสิบกว่าปี
อ่า
อืม สามสิบปี
ล่าสุดปีห้าเจ็ดได้ได้ได้
นี่นี่นี่ตัวนี้ได้ถ้วยพระราชทานใช่ไหม
อ่า
อ๋อนี่ถ้วยพระราชทานนะครับ เป็นเป็นเป็นได้ถ้วยพระราชทานที่ที่สนามไหน
ค่ายธนรัฐครับ
ค่ายธนรัฐปีปีห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเนาะเป็นวัวนอกวัวไหน
หัวนอกครับ
วัวนอกกันเนาะแข่งรู้จำคู่แข่งได้ไหม
ผู้แข่งวันนั้นทับผู้ใหญ่โกนครับ
ครับ
ผู้ใหญ่โกน
ครับ
ผู้ใหญ่โกนกี่กี่รอบตัวเนี้ย เป็นเป็นวัวไซส์ไซส์ใหญ่หรือไซส์กลางตอนตอนที่วิ่ง
เป็นวัวไซส์เป็นวัวไซส์กลางครับ
ไซส์กลางตอนนั้นที่เล่นเนี่ยคือไซส์กลาง
ครับ
อืมกี่รอบจำได้ไหมชนะ
บนนั้นมันประมาณทัก
ถึง
ห้าหกสิบได้อะ
ห้าหกสิบรอบเนาะ
อ่า
อืมห้าสิบรอบก็ถือว่า
ผมผมก็จำไม่ไม่
มันมันนานแล้วเนาะ
อ่าครับ
อืมโอเค ก็ได้แชมป์มาพอได้แชมป์มานี่ก็หยุด
ก็ก็เลยแฟนเลยเพราะว่ามันอายุเยอะเลยครับ
ก็เลยแขวนเลย อายุเยอะอืม
จับจับข้างใน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชม
เดี๋ยวจับจับจับ
วัวในตำนานนะครับโพน้อยของ อ่ากุยบุรีนะครับ
หันหน้าหันมา
โอ้ ไปก็จับด้านนี้ก็ ครับ นี่นะเดี๋ยวให้ผู้ชมเห็นได้ชัดเลยนะครับ เป็นวัวตำนานตัวหนึ่งของอำเภอกุยบุรีนะครับของคุณโน้ตนะครับของคุณโน้ต นี่นะครับตอนนี้ก็ปลดระวางนะครับตัวนี้คือถ้วยแชมป์อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวถ่ายถ้วยแชมป์อีกนิดนึง ครับนี่คือถ้วยแชมป์ปีห้าเจ็ดนะครับเป็นวัวนอกนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ไป เดี๋ยวไปดูตัวที่มัน อ่าที่ว่านอกลองจากตัวนี้ ที่ว่ายังยังยังวิ่งอยู่ตอนเนี้ย
อ่า
ที่ตัวที่มัน มีมีผลงานดีๆนิดนึงตอนนี้ อยู่อยู่ที่ไหนตอนนี้
ก็มีไอ้ลบ
ไอ้หลบอยู่ที่ไหนที่ว่าอยู่อยู่ข้างนอกเนอะ
อยู่บ้านอยู่บ้านลูกน้องผมครับ
ไกลไหมแล้วแล้วไอ้พวกนี้นะเป็นไงบ้างพวกนี้
พวกนี้เป็นวัววัวเล็กวัวดาวรุ่งครับ
อืมแล้ววิ่งวิ่งได้กี่สนามแล้วตรงนี้วิ่ง
ก็เพิ่งจะออกไปไม่กี่สนามแล้วครับแต่ว่าไอ้ไอ้ชุดที่ว่าอยู่ที่ว่าให้เขาเลี้ยงไว้ก็ออกเล่นสม่ำเสมอแล้ว
ก็คือออกออกตลอดพวกนี้ก็พวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกกันเด้อ
อ่า
คือแซมบ้างเป็นหัว
อ่า
อ๋อ
ไม้อ่ะ
วัวใหม่แซมแซมแต่ที่วิ่งประจำก็คืออยู่ข้างนอกตรงนู้น
อ่าเป็นหัวไม้
อ่า
อ่า
อืมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกชุดหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างนอกที่วิ่งประจำนะครับเดี๋ยวอยากไปชมไอ้ตัวเนี้ย
วัว
พ่อพ่อประดัวตัวเนี้ย
อ่า
อ่า
เข้าไปถ่ายใกล้แล้ว
ไม่ดูเนาะ
ไม่รู้อะไรมันผูกๆไว้ไม่เป็นไร
นี่ครับเป็นพ่อพันธุ์วัวลานนะครับ อืมรูปร่างสวยมากนะครับ ชื่อชื่ออะไรไม่ชื่อไหมโน้ต
ไอ้บินเนี่ย
ไอ้บิน อืม ตัวนี้ซื้อซื้อมานานยัง
ซื้อมาประมาณ ประมาณปีได้ครับ
ประมาณปีเนาะ
ครับ
อ๋อมาอยู่กับเราประมาณปีอีกปีแล้ว
ครับ
ก็คือการการเลี้ยงดูไอ้พ่อพันธุ์นี้เลี้ยงดูกันยังไง กินหญ้า
ก็ ก็ บางบางทีผมก็เอาไปปล่อยที่ฝูงมั่งพอว่าทับแม่วัวเสร็จผมก็กลับมาไว้บ้านครับพอแม่วัวเชิงเงี้ยผมก็เอากลับไปปล่อยฝูง
อืม อืม ครับ ครับครับอืมส่วนอาหารเสริมอื่นมันก็ไม่มีอะไรก็กินหญ้ากินน้ำ
ก็มีหญ้าแล้วก็ให้
มีน้ำ
กินยาบำบำรุงอะไรกินไข่กินอะไรเงี้ยให้มันคึกคัก
อืม อ๋อ อืมอืม ก็
ตลอดเที่ยวทั่วไทย
ก็คือถ้าถ้าใครจะมาผสมพันธุ์ก็ได้เลย
ตลอดเที่ยวทั่วไทย
ถ้าใครต้องการที่จะมาเป็นพ่อพันธุ์
อ่า ก็ได้ครับ
ก็ได้เนาะ
บันทึกเทป
ถ้าเมื่อถ้าเขาสนใจถ้าดูคลิปนี้อยากจะมาขอติดต่อเพื่อที่จะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ผสมอะไรเงี้ย ไอ้ค่าค่าตัวยังไง
ก็ เอาทีละเอาขึ้นพันก็พอ
ประมาณพันครึ่งพัน
เออประมาณพันพันนึงนะ
พันหนึ่งอะเนาะ
เออเพราะว่าผมก็ซื้อมาหลายบ้านแล้ว
อ๋อ อืม เป็นพ่อพันธุ์วัว สวยพอสมควรนะครับตัวนี้ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถมาติดต่อคุณโน้ตได้เลยนะครับเพื่อทำการผสมเป็นพ่อพันธุ์วัวลาน
โบราณ
นะครับวัวลานโดยเฉพาะเลยนะครับ
คือลูกมีผลงานแล้ว
อ่าลูกมีผลงานแล้วแล้วแล้วลูกลูกมีลูกอยู่ อยู่ที่เรามีไหมตอนนี้อยู่ที่เรา
อยู่ฝั่งนู้น
ลูกอยู่ที่ผมสองตัวครับผมซื้อเจ้าของเก่ามาตัว แสนสอง
อืม
อ่าแล้วก็อยู่ที่เจ้าของเดิมเขาอยู่ที่บ่อพลอยอีกก็หลายตัวมีผลงานหลายตัวลูกเขาผลงานประมาณสักยี่สิบตัวก็วิ่งเกือบทุกตัวครับ
อืม วิ่งทุกตัวเลย อืม แต่ที่เราตอนตอนนี้มีไหมตอนนี้ที่เป็นลูกเราที่ที่วิ่งอยู่ตอนนี้มีไหม
อยู่บนแสนตัวช่วยข้างไหน
อ่าอยู่ในทุ่งครับลูกมันอ่ะ
ไอชุดชุดที่ว่าจะพาไปดูเนี่ยใช่ไหมหรือว่าคนละชุดอีก
อยู่บน
ก็มันมันมีหลายชุดนะ
หลายชุดเลยก็
ถ้าสมมติว่าจะดูลูกไอ้นี่ก็เดี๋ยวไปดูใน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 ทุ่ง
ใกล้นิดเดียว
อืมไอ้นั่นไอ้นั่นวิ่งยังนั่นวิ่งยัง
ก่อน
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งแล้วครับ
วิ่งแล้วเหมือนกัน
อ่าซื้อมาแสนสอง
ครับ
แสนสองโอ้ อืม